เดี๋ยวมาเผาถ่านกันอีกรอบนึงนะครับ วันนี้เอาตะแกรงมารองแล้วนะครับ ไม้ก็ใช้ขนาดให้มันเล็กลงให้มันเหมาะสมกับเตาครับ เมื่อวานไม้ใหญ่ไปนิดนึง เรียงไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะใส่ใบยางนาเข้าไป ใส่ใบยางนา เดี๋ยวเราจะทำการเผานะครับ เตาต้มไข่ ใช้ประโยชน์จากการเผาถ่าน ด้วยเตาหุงต้มขนาดเล็กนี้นะครับ ความจริงมันประโยชน์มันเยอะนะ แต่ว่ามันใช้ยากครับ user เขาเลยไม่ใช้ ผู้ผลิตเองก็ขี้เกียจเหมือนกันนะครับ เตาแก๊สมันง่ายสุดแล้ว เพียงแต่ว่าเราพัฒนาไว้เพื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาใช้ สามารถหุงต้มสามารถ <coughs> แกงได้นะครับ เพราะว่าเผาประมาณชั่วโมง ถึงจะเสร็จกระบวนการ ครับ ไฟติดไปข้างถังด้วยนะครับ ตรงที่มีรอยรั่วจากฝา กระบวนการคายก๊าซสมบูรณ์ เผาเสร็จแล้วนะครับ เตาน่าจะเย็นแล้ว ตอนเมื่อกี้เสียงลั่น น่าจะติดไฟในห้องถ่านนะครับ ก็เลยเอาดินมาอุดไว้เนี่ย เอาออกก่อน มาเช็คถ่านกันนะครับ นี่ รอบนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพราะว่าการคายก๊าซสมบูรณ์นะครับ โอ้แน่นเลย ดู ถ่านใบไม้ถ่านใบยางนา ครับ เป็นถ่านแล้ว ยกไม่ออก แน่นเลย น่าจะเย็นแล้วล่ะ นี่ก็มีตะแกรงแล้วก็ยกออกมาได้ทั้งถ่านแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เอาเอียงยังไง จับมือหนึ่ง นี่ครับถ่าน ตอนนี้สมบูรณ์แบบมาก ไม่มีส้นถ่านแล้วนะครับ นี่ ไม่เกิดส้นถ่านนะครับ เป็นถ่านอยู่ทุก ท่อน ต้องเป็นไม้ขนาดเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าเตามันเล็ก การเก็บอุณหภูมิในห้องมันไม่ได้นาน เมื่อบางอันก่อนนะเป็นไม้ขนาดใหญ่นะนี่ไม่มีส้นถ่านแล้วครับนี่ ครับ เป็นถ่านทั้งท่อนหมดแล้ว โอเค ได้ถ่านปิ้งย่างสำหรับเตา จิ๋ว <laughs> เนี่ยครับ ที่ว่าต้องเอาดินมาอุด เพราะว่ารูมันใหญ่ ตัวนี้ต้องเจาะรูให้เล็กนะครับ พอเราจบกระบวนการแล้วอากาศมันเข้าไปใน ห้องถ่านได้ อาจจะทำให้ถ่านมันติดไฟนะครับ ก็มีหลักการแค่นี้แหละครับ กระบอกนี้ก็เจาะรู ใส่ไม้แล้วก็เผาจากข้างในออกมา ครับผม